เบื่อคอนโดพื้นที่แคบๆน่าอึดอัดไหมคะ คอนโดพื้นที่กว้าง เก้าสิบเอ็ดจุดเก้าสี่ ตารางเมตร ให้อารมณ์เหมือนอยู่บ้านเดี่ยว อยากได้ห้องนอน วิวสวย ห้องมุม คอนโดห้องมุม วิวแม่น้ำ หน้าต่างเยอะ ห้องสว่าง น่าอยู่มาก อยากได้คอนโดวิวสวย อากาศดีๆ คอนโดอยู่ชั้น ยี่สิบสี่ อากาศดีมาก ลมแม่น้ำพัดเย็นสบาย ไม่ต้องเปิดแอร์ ใกล้รถไฟฟ้า แค่ สองร้อย เมตร ถึง MRT พระนั่งเกล้า ใกล้สถานี MRT สะพานพระนั่งเกล้า และสามารถเชื่อมต่อไป ท่าเรือพระนั่งเกล้า แม่น้ำเจ้าพระยา ได้อีกด้วย แถมเฟอร์นิเจอร์ และเครื่องใช้ไฟฟ้าครบ แถมเฟอร์นิเจอร์ built-in และเครื่องใช้ไฟฟ้าได้แก่ ชั้นวางทีวี โซฟา ที่นอน ตู้เสื้อผ้า เครื่องปรับอากาศ สาม เครื่อง ทีวี สาม เครื่อง เครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องดูดควัน ตู้เย็น ไมโครเวฟ เตาไฟฟ้าอย่างดี ได้ครบขนาดนี้ แต่ราคาถูกมาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา ถ้าท่านใดสนใจอยากขอชมสถานที่หรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อเราได้ตามรายละเอียดด้านล่างคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า Good Pro Estate ยินดีให้บริการค่ะ